สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีก คาชิมะแอตเลอร์ชนะคาชิวะเรโซ สามประตูต่อสอง โตเกียวเวอร์ดี้แพ้มาชิดะเชเวีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ชิมิสุเอสพัสชนะโยโกฮาม่าเอฟซี สองประตูต่อศูนย์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะนาโกย่าแกมปัส สามประตูต่อศูนย์ ฟาจิอาโนโยโกฮาม่าแพ้วิเซลโกเบ หนึ่งประตูต่อสอง กัมบะโอซาก้าชนะโคสกิฟอตาเล่ สองประตูต่อหนึ่ง และนิงาตะแพ้ซานเทเฟ่ฮิโรชิมา ศูนย์ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีก อันดับหนึ่งวิเซลโกเบ ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบหก แต้ม สองคาชิมะแอตเลอร์ ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบสี่ แต้ม สามคาชิวะเรโซ ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบสี่ แต้ม สี่ซานเทเฟ่ฮิโรชิมา ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบสอง แต้ม ห้าเกียวโตแซงก้า ยี่สิบสาม นัด สี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนโซนท้ายตารางนะครับ ก็มีอันดับ สิบแปด โยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ ยี่สิบสี่ นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเก้า โยโกฮาม่า เอฟซี นะครับ ยี่สิบสี่ นัด สิบเก้า แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ นิงาตะ ยี่สิบสี่ นัด สิบเก้า แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ เอส เจ เค ชนะกานิตัน สามประตูต่อหนึ่ง และ เอส เจ เค ชนะอูรู สามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก เวนเล่เสมอเรนดอส หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เฟลิเชียแพ้นอชเชลัน สองประตูต่อสาม ซอนเดอร์ยีเคเสมออาฮุน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มิเทลันเสมอโอบีโอเดนเซ่ สามประตูต่อสาม และบอนบี้ชนะซิงเคบอก สามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลอิลิทาเลียนของนอร์เวย์ วาเลเรนกาชนะอัลเกซุน สามประตูต่อศูนย์ ซานเดยอสชนะคิเตียนซุน หกประตูต่อศูนย์ ทอมโซชนะบิน สามประตูต่อหนึ่ง และฮาคามเสมอเฟดดิกสตัด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน มอนบี้ชนะ เอ ไอ เค โซนา สองประตูต่อศูนย์ ซิริอูสแพ้ ไอ เอฟ เค โกเตนบอก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฮามสตัดเสมอฮังเคน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และฮามาบี้ชนะบอมมาบอสคาน่า สามประตูต่อสอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ